Saw คืออีกหนึ่งไตเติ้ลตำนานแห่งโลกภาพยนตร์ที่มีภาคต่อต่อเนื่องมากที่สุดแล้ว นับตั้งแต่ภาคแรกโดยเจมส์วานในปี 2004 ครับ มาในวันนี้ถ้าเกิดว่ารวมกับ spin-off และภาคใหม่ที่กำลังจะมา ก็จะรวมกันได้ 10 ภาคพอดิบพอดีครับ ใกล้เคียงกับ Fast and Furious เลยเหมือนกันนะเนี่ย แต่อย่างที่รู้กันครับด้วยความเฉพาะตัวสุดทางของซีรีส์นี้ ความดิบ ความโหด เจ็บปวด เต็มไปด้วยความหวาดเสียว เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วจอทำให้ใครได้ชมแล้วถ้าไม่รักแบบสุดใจก็เกลียดมันไปเลยครับ แต่ว่า Saw ก็เป็น Torture Thriller Movie ที่ใหญ่และก็มีแฟนๆรอมากที่สุดครับจำนวนภาคที่ออกมาเป็นเครื่องการันตีได้อย่างดี ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับซีรีส์ Saw และตัวละครอย่างจอห์น เครเมอร์ว่าเขาเป็นใคร ทำไมการกลับมาของเขาใน Saw X ถึงน่าตื่นเต้น มาลองฟังกันครับ กับยิ่งรู้ยิ่งอิน Saw by mheemovie ครับ จุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากชีวิตของชายที่ชื่อว่าจอห์น เครเมอร์ วิศวกรผู้มากประสบการณ์และชื่อเสียง แถมยังอยู่ในช่วงชีวิตที่รุ่งสุดๆ เขากำลังทำโครงการเพื่อสังคมที่ต้องการจะ renovate ที่รกร้างให้กลายเป็นบ้านพักสำหรับคนยากไร้ แถมจิลภรรยาสุดรักกำลังตั้งท้องลูกคนแรกของพวกเขาอยู่อีก แต่ในขณะที่ความสุขกำลังดำเนินไปนั้น ทุกอย่างกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ จิลถูกปล้นจากซิซิล ชายติดยาที่จอห์นเคยช่วยเหลือเอาไว้ ด้วยความหวาดกลัวเธอเกิดแท้งขึ้นมา ลูกที่เป็นดั่งความหวังของจอห์นได้จากไปแล้วโดยที่ไม่ทันจะได้เกิดด้วยซ้ำ วิศวกรใหญ่ตกอยู่ในความโศกเศร้าจนไม่เป็นอันทำงาน ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและจิลก็เริ่มหองระแหงจนสุดท้ายก็แยกทางกันไป ซ้ำไปกว่านั้นสุขภาพของจอห์นเริ่มแย่ลงอย่างมาก เมื่อไปตรวจก็พบว่าเขานั้นเป็นมะเร็งแถมยังมีเนื้องอกในสมองอีก เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆทำไมทุกอย่างมันถึงกลับตาลปัตรไปหมด เขาหมดกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ มือจับพวงมาลัย ขับรถพุ่งลงจากหน้าผาหวังจบชีวิตตัวเอง แต่ว่าเขากลับไม่ตาย ทั้งที่ร่างกายก็โทรมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็บาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ยังไม่ตายอยู่ดี แถมในช่วงเวลาแห่งความเป็นและความตายนี้ มันยังจุดประกายบางอย่างในใจอีกด้วย จอห์นพาตัวเองกลับมาจากเหวพร้อมกับจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิต ไม่ใช่การกลับไปทำงานหรือมีครอบครัวอีกครั้ง จอห์นเก็บตัวมากกว่าที่เคย เขาหมกมุ่นและใช้ทักษะวิศวกรที่เรียนรู้มาทั้งชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะทำก่อนตาย นั่นคือการทดสอบความเป็นมนุษย์ เคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมพวกที่ทำตัวเหลวแหลกเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเองและคนรอบตัว หรือพวกที่เลวเข้าขั้นจริงๆ ที่ทำร้ายและเอาเปรียบผู้อื่น แต่กลับลอดเงื้อมมือของกฎหมาย พวกมันเหล่านั้นสมควรจะมีชีวิตต่อหรือไม่ จอห์นต้องการจะทดสอบเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวเอง ผ่านเกมที่ถูกออกแบบขึ้น และคนที่ถูกเลือกให้มาเล่นคนแรกนั้นก็คือซีซิล ไอ้ขี้ยาที่เคยพรากลูกของเขาไปนั่นเอง มันถูกจอห์นลักพาตัวมา ทันทีที่ลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองนั้นถูกล่ามไว้กับเก้าอี้ ทั้งแขนและขาถูกใบมีดคมกริบนั้นฝังอยู่ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งบาดลึก ยิ่งพยายามหนีก็ยิ่งเจ็บปวด ถ้ายังฝืนต่อไปมีหวังได้เลือดออกตายก่อนจะหลุดแน่ นี่คือสถานการณ์ที่จอห์นจัดเตรียมไว้ให้อีกฝ่ายแล้ว แต่ไม่ใช่เพื่อทรมาน มันคือเกม จอห์นหยิบอุปกรณ์ที่เหมือนกับหัวสวม แต่ทำมาจากใบมีดขึ้นมา ก่อนที่จะครอบมันลงบนหน้าของซีซิล กติกาง่ายๆ หมวกใบมีดนี้คืออุปกรณ์ที่จะทำให้เขารอดชีวิต มันมีกลไกอยู่ ยิ่งใบมีดนั้นถูกดันออกไปมากเท่าไหร่ พนักการที่แขนและขาก็จะถูกปลดออกไปเท่านั้น ถ้าทำได้ก็มีชีวิตรอด ฟังดูเหมือนง่ายๆ แต่ใครกันล่ะที่อยากจะเอาหน้าตัวเองไปดันให้ใบมีดคมกริบมันเฉือนเล่น แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีทางเลือก เลือดเริ่มไหลนองออกจากร่างกายจนหัวเริ่มจะมึนแล้ว เขาเอาหน้าแหวกมีดนับสิบออกมาอย่างเจ็บปวด แม้จะชุ่มเลือดและเป็นแผลเวอะหวะไปทั่ว แต่ก็หลุดออกมาจากเก้าอี้ที่ล่ามเอาไว้ได้ มาถึงจุดนี้จอห์นไม่ได้จะทำอะไรต่อแล้ว อีกฝั่งผ่านบททดสอบไปได้ และเขาจะรอดชีวิต มันคือกฎที่เขาตั้งเอาไว้ แต่ทว่าด้วยความโกรธซิซิลกลับหมายจะทำลายวิศวกรใหญ่เพื่อเอาคืน แต่ด้วยสภาพสะบักสะบอมแบบนั้นทำให้เขานั้นพลาด ตกลงไปในรั้วหนามใกล้ๆและขาดใจตายอยู่ดี โดยที่จอห์นนั้นไม่ต้องลงมือทำอะไรด้วยซ้ำ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของจอห์น เครเมอร์กับเรื่องราวในซอ หลังจากนั้นเขาก็ออกตามหาและเลือกผู้ทดสอบอีกหลายคน เข้ามาเล่นเกมสุดหฤโหดของเขา ไม่ว่าจะเป็นพวกขี้ยา พวกที่นอกใจครอบครัวตัวเอง หรือว่าพวกเลวเข้าข้อที่ใช้ช่องโหว่กฎหมายหลบเลี่ยงโทษผิด แม้แต่ตำรวจและพวกราชการที่ทุจริต พวกนี้ล้วนแล้วแต่ได้กลายมาเป็นผู้ร่วมเกมของจอห์นทั้งนั้น หนังซอหลายๆภาคก็จะดำเนินแนวทางนี้ ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นจะเป็นใคร ทำผิดอะไรมา ต้องเจอกับอุปกรณ์แบบไหน ทั้งเครื่องดึงแขนขา เครื่องที่จะฉีกกรามบนและล่างของคุณออกจากกัน หรือจะถูกล่ามเอาไว้ในห้องปิดตายพร้อมๆกับเลื่อยคมๆที่มันมีไว้เพื่อหั่นขาตัวเองให้หลุด ชีวิตแลกกับขา ทุกอย่างถูกออกแบบมาโดยสมองวิศวกรของจอห์น เครเมอร์ ฟังมาถึงจุดนี้อาจจะสงสัย ไอ้หมอนี่เนี่ยคือคนร้ายโรคจิต หรือฆาตกรหรือเปล่า คำตอบของผมคิดว่าน่าจะใช่ครับ แต่จะขออธิบายแนวคิดของ character นี้เพิ่มนิดนึง จอห์นไม่ได้ต้องการจะฆ่าใครโดยทันที ถ้าว่ากันตามหลักแล้วเขาไม่เคยลงมือฆ่าใครเลยด้วยซ้ำ คนคนหนึ่งแม้ว่าจะเลวทรามแค่ไหน ก็สมควรได้รับโอกาส และโอกาสที่ว่านั้นก็คือเกมที่จอห์นออกแบบมาครับ มันออกแบบมาเพื่อบีบคั้นให้ผู้เข้าร่วมทดสอบนั้นเฉียดใกล้กับความตาย และความหวาดกลัวมากที่สุด เมื่อถึงจุดนั้นแล้ว พวกเขาจะรับรู้ถึงคุณค่าของชีวิต รวมไปถึงสำนึกในสิ่งที่เคยกระทำลงไปด้วย จะไม่มีใครกลับออกไปจากเกมนี้แล้วยังมีสันดานเดิมๆอยู่ นี่คือความเชื่อของจอห์น เครเมอร์ แต่ก็นั่นแหละครับ น้อยคนนักที่จะรอดออกไปจากเกมสุดหฤโหดเหล่านี้ได้ บรรดาตำรวจที่ไล่ตามคดีนี้จึงตั้งฉายาให้จอห์นว่าฆาตกรจิ๊กซอว์มันสุดโหดและหาตัวจับยาก แต่ด้วยแนวทางและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ทำให้มีหลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนน้อยที่ถูกระบบยุติธรรมทอดทิ้ง เห็นด้วยกับแนวทางนี้ และบูชาจิ๊กซอว์ราวกับเป็นพระเจ้า หลายๆคนตามมาถึงตัวของจอห์น เครเมอร์ได้ หรือไม่ก็ถูกจอห์นตามตัวเพราะว่าก่อเหตุเลียนแบบ แน่นอนพวกเขาก็ถูกทดสอบด้วยเกมเช่นเดียวกันจนกระทั่งบางคนได้กลายมาเป็นเหมือนดั่งสาวกหรือว่าลูกศิษย์ที่จะคอยให้ความร่วมมือกับจอห์นในการสร้างเกมทดสอบ แม้กระทั่งวันที่จอห์นตายจากไปแล้ว ก็ยังมีคนที่เชื่อในแนวทางของเขาอยู่ หนังของซอก็เลยจะแบ่งเป็นหลายๆไทม์ไลน์ครับ มีทั้งภาคที่จอห์นลงมือเองแบบใกล้ชิด ภาคที่สาวกของจอห์นเป็นคนลงมือ หรือแม้แต่ภาคที่ช่วงเวลาห่างจากช่วงของจอห์นเป็น 10 ปี แต่ก็ยังมีผู้ร้ายที่ออกแบบเกมตามอุดมการณ์ของจอห์นอยู่ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าแม้ความโหดลูกเล่นของบางภาคจะเทียบเคียงได้ แต่ไม่มีตัวละครหรือว่าผู้สืบทอดคนไหน ออกแบบเกมแล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายเท่าเทียม และบีบคั้นได้เหมือนกับจอห์น เครเมอร์ original อีกแล้วครับ ชายแก่แปลกหน้ากับคำพูดที่ว่าฉันอยากเล่นเกม นี่คือสิ่งที่คุณอยากเจออย่างแน่นอน นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Saw X ที่กำลังจะเข้านี้ถึงน่าสนใจครับ ตัวเรื่องจะย้อนเวลากลับไปในช่วงรอยต่อของซอ1และ 2 ในสมัยที่จอห์นนั้นยังคงโลดแล่นในฐานะจิ๊กซอว์ด้วยตัวเอง แต่ด้วยอาการป่วยรุมเร้าเจียนตายทำให้เขาต้องเดินทางไปเม็กซิโกเพื่อรักษาตัวก่อน โดยหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์รักษาชีวิตเขาไว้ได้ แต่ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องแหกตาจากขบวนการต้มตุ๋น พวกมันเล่นผิดคนแล้ว ความแค้นทำให้เขาต้องสะสางพวก 18 มงกุฎให้สาสม ในเกมเอาชีวิตที่มีบททดสอบสุดวิปริตมากกว่าครั้งไหนๆ และมันจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความเป็นต้นฉบับที่ทำให้เรานั้นหลงรักซีรีส์นี้ จอห์น เครเมอร์ กับเทคนิคในยุคใหม่จะเป็นอย่างไร มันจะทำให้เลือดคุณสูบฉีด หรือว่าเย็นเยือกเป็นน้ำแข็งได้มากแค่ไหน มารอลุ้นกันครับ ชำแหละแค้นเกมตัดตาย Saw X 28 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ